พี่น้อง ยายสิพาหมกฮวกมื้อนี้ ยายซื้อฮวกมา 300 บาท โลหนึ่งจ้ะ เพิ่นใส่ขี้แล้วนะ ได้หลายๆ จ้ะ เพิ่นนั่นเฮ็ดให้แล้วเรียบร้อย เอามาล้างเกลือ แล้วก็หมก มื้อนี้ยายสิหมกฮวกสู่พี่สู่น้องกินเด้อจ้ะเด้อ ฮวกกบ ยายซื้อมาโลเดียวดอก เพิ่นนั่นใส่แล้วแล้วแหละ โลนึงก็ได้หลายจ้ะ หมกจ้ะ บ่เฮ็ดหมดจ้ะ จ้ะ โลหนึ่งมันได้หลาย ยังอีกอยู่ในอ่อมก็ได้ ใส่กะสิปรุง ผงชูรสใส่ ใส่เกลือจักหน่อยจ้ะ น้ำปลาร้าจ้ะ ยายก็สิหมกนึ่งเอาดอก ยายอั่นบ่ดังไฟจ้ะ ใบตองก็เหลืองๆ แจ้งเอามาไว้แต่หลายมื้อแล้วจ้ะ ยายบ่ดังไฟดอก ยายสินึ่งเอาจ้ะ หมกหม้อก็แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บแซ่บ อ่อมก็แซ่บจ้ะ อีฮวก เฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บหมด อีฮวกกบนะจ๊ะเนาะ ว่าสิไปซื้ออันเพิ่นบ่ทันได้ใส่ขี้ล่ะ อันโลละ 200 บัดนี้เพิ่นใส่แล้วหมดแล้วเลยบ่ได้ เลยได้ซุมเพิ่นอันใส่แล้วแล้วแหมจ้ะ เพิ่นขายโลละ 300 บ่ต้องมาไว้หลายมื้อ เหลืองดอกกะงามอยู่ดอกจ้ะ เฮากินข้างในมันดอกเนาะ เฮากินอีฮวก <laughs> หมกแล้วล่ะจ้า พี่น้อง ได้สี่หมกจ้ะ อันยายสินึ่งเอาดอก ยายบ่ดังไฟจ้ะ ยายสินึ่งเอา ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นึ่งก่อน จะเบิ่งก่อนสุกไปเนาะจ้ะเนาะ คือสิสุกแล้วมันโดนแล้ว เปิดเบิ่งก่อนจ้าว่ามันสุกบ่ ก็สิสุกแล้วเนาะ โดนเติบแล้ว ยายบ่ได้ตั้งเวลาดอก หอมห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มากินนำยายเด้อ หอมผักอีตู่พุ้นล่ะ จำเป๊ะ จำเป๊ะ จำเป๊ะหมกฮวกนำยายจ้ะ มาจ้า มาจ้ำนำยาย หมกฮวก ใส่ลูกโดดอยู่เด้ มันตัวน้อยๆ พริกขี้หนู เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนล่ะ <laughs> มาจ้ำหมกฮวกนำยาย แซ่บๆ เด้อจ้า ป๊าด หอมห่วยๆ อยู่ ยายเอิ้นเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า เอิ้นรวมๆ เลย พี่น้องเบิดสุผู้สุคนล่ะจ้า แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ยำปอดๆ อยู่หางมันน่ะ มาจ้ะ มา เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะ กินฮอดเบิดสุคนเด้อจ้ะเด้อ ยำถืกลูกโดดเผ็ดคัก <laughs> ถ้าเฮาหมกใบตองไปปิ้งไฟนะจ๊ะเนาะ แซ่บเด้ หอมหอม อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็หอม ยำปัดๆ เพราะว่าฮวกกบมันกำลังเป็นขามาจ้ะ ยายหมกได้สี่หมก มันจะหมกยังไง <laughs> พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนล่ะ คิดฮอด มาเอาเด้อจ้ะเด้อ มาเอาไปกิน <laughs> มาแวะยาย มาแวะไป มาซิมนำยาย แซ่บแซ่บจ้ะ คำใดก็แซ่บเนาะ คำกินคำใดก็แซ่บคำนั้น ยำถืกลูกโดดเผ็ดคัก สองลูกแล้ว มันลูกน้อยๆ ก็พริกขี้หนูนะจ๊ะ ใส่พริกขี้หนูหน่อยๆ นะ เผ็ด คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องกินหมกฮวกแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้เพิ่นเข้ามาชม ผู้เพิ่นมาเม้นให้ยายจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า